สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หาดใหญ่เนาะ ตอนนี้เรามาเช็คอินกันที่ตลาดกรีนเวย์นะ แล้วก็นี่ค่ะคนขับรถของเรานะคะ เริ่มจากหาอะไรกินก่อน เพราะว่าเรากินข้าวมื้อแรกไปนะคะ ตอนเที่ยง แล้วตอนนี้มันสองทุ่มแล้ว แอบหิวนิดนึง แต่ว่ารอน้องแข่งเพราะวันแรกเราแข่งกันทั้งหมดสามทีม ก็เข้ารอบไปแล้วหนึ่งทีม แล้วก็อีกสองทีมต้องมารอแข่งสายล่างในวันถัดไป ว้าว มาถึงหาดใหญ่ก็ต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่พอดีนี่นะคะร้าน ซาลิน่าไก่ทอดนั่นเอง เอาอกไก่ทอดหนึ่งแล้วก็ปีกไก่ทอดหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งถุงนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเมนูแนะนำของที่ร้านเลยค่ะเจ๊
แนะนำก็คือเป็นมากี่คนถ้าถ้ามาหลายคนคือเป็นยำลืมผัวใส่ขวดทั้งร้านเลยค่ะ
เป็นยำลืมผัวเลยก็ได้ค่ะขอแบบลืมเลยได้ไหมคะ
หนึ่งนะคะ นัวนัวนะ
ค่ะ
โอเคจัดให้ยังไม่จัดให้จ้า
คือเครื่องเยอะมาก
เครื่องเยอะยังมีมีของทะเลอีกนะลูกนะ
โอ้โห
คุ้มมากอะค่ะสองร้อยสิบบาทแม่ขายลงสอสอเนี่ยแม่ไม่ขายเอารวยอ่า ปูตัวใหญ่มากลูกปู นี่คือตำยำลืมผัวนะคะสองร้อยสิบบาทมาได้เลยนะคะที่ร้านเจ๊ตำยำลืมผัวจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊
โอเคค่ะลูกค้าขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะเป็นข้าวเย็นของเรา เมื่อกี้น้องถือมือข้างเดียวคือมือสั่นอะไม่รู้ว่ามือสั่นเพราะเจ้หรือมือสั่นเพราะว่ามันหนัก มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันเลยละกันนี่คือแบบ ยำของเจแอน ให้เพียบเลยถาดหนึ่งสองร้อยห้าสิบถือว่าเครื่องเยอะนะทุกคน อันนี้หมูยอเอาดูของเจแอนก่อน เอาเรากินหมูยอละ อันนี้ ไข่แดง หนึบ อุ้ยมีหอย หอยหอย สามอย่างนะ ข้าวโพดหนึ่งหัวว่าเมื่อกี้เห็นเจ๊กันหอย ใช่พี่ เล็บมือนาง เส้นขนมจีนค่ะ ก็กินกินหลายอย่างแต่คือไม่ได้กินจุขนาดนั้น อืม กุ้งดี ได้ปูมาหนึ่งตัวด้วยนะคะ จะกัดได้ไหมใส่ผู้ใส่เหล็กฟันไม่ค่อยแข็งแรง จะลองดูทุกคน จะต้องลองไก่ ไก่โอเคเลยปะ ใช่ จะเป็นเพราะเราหิว กัดได้แค่เนี้ย ไก่ทอด ปีกกับอกเนื้อแทะปีก แล้วคือเขาให้แบบหอมแดงใช่ไหมหอมแดงเจียวทอดเยอะมาก ดีจริง แล้วก็หอมเจียว
อิ่มแล้วค่ะ กลับบ้านได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ